ท่านพี่น้องผู้ที่อีมานที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน พระองค์อัลลอฮฺนั้น ได้ทรงประทาน ความเมตตา ความโปรดปรานต่างๆมากมาย ให้กับพวกเราที่เป็นมุสลิมและผู้ศรัทธาทั้งหลาย ทั้งที่เรารับรู้ และในสิ่งที่เรา ไม่รับรู้ สิ่งที่อยู่ภายนอกและสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเรา แต่หนึ่งในนั้นสิ่งที่เป็นความเมตตาและความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว นั่นคือการที่เราทุกคนนั้นได้รับทางนำ และมีศาสนาอิสลาม เป็นธรรมนูญชีวิต เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายนั้น ได้ประสบความสำเร็จ และได้รับชัยชนะ ในวันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อิสลามนั้น เป็นศาสนาแห่งการดำรงชีวิต อิสลามนั้น เป็นศาสนาที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบตามที่อัลลอฮ์ได้กำหนด ตามรูปแบบที่นบีได้กำหนดเอาไว้ เราไม่สามารถที่จะคิดเองทำเอง หรือเดาเอาเอง ว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิด อิสลามไม่ใช่ศาสนาที่ตามอารมณ์หรือคล้อยตามจำนวนผู้คนที่เขาทำกัน อิสลามที่ถูกต้อง รูปแบบที่ถูกต้อง ที่มาจากอัลลอฮ์ สิ่งที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน และสิ่งที่ปรากฏเอาไว้ ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดจนการปฏิบัติของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์และชนรุ่นก่อนคือชาวสลัฟ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่ามกลางความวุ่นวาย ท่ามกลางบททดสอบและความชั่วร้ายต่างๆมากมายที่มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมของเรา เราไม่สามารถที่จะรอดพ้นสิ่งเหล่านั้นได้ เราจะต้องเผชิญกับมัน แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่มีความยำเกรง ไม่มีตักวาไม่มีอีหม่านที่แข็งพอ มันก็จะทำให้การดำรงชีวิตของเรานั้นเอ็นเอียงไปสู่ความหลงผิด เอ็นเอียงไปสู่ สิ่งที่มันถูกบิดเบือนในหลักการของศาสนาท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินตัตตะกุลลอฮะยะญะอัลละกุมฟุรกอนา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลา และเมื่อใดก็ตามที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮฺพี่น้องครับ เรามีตักวาอยู่ในหัวใจของเราในการดำรงชีวิต พระองค์ก็จะชี้แนะ ให้กับเราจากสิ่งที่ถูก จากสิ่งที่ผิดจากสิ่งที่เป็นบิดอะห์จากสิ่งที่มันถูกบิดเบือนในหลักการของศาสนา ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าความยำเกรงต่ออัลลอฮฺนั้น จะเป็นเครื่องหมายในการดำรงชีวิตของเรา ให้อยู่บนหลักการของศาสนาอย่างถูกต้อง แน่นอนว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก ที่ในทุกๆเวลาละหมาดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบังคับให้เราได้อ่านอัลฟาติฮะห์ อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม นะครับขอต่อพระองค์ นะครับให้พระองค์เนี่ย ได้ชี้แนะ หนทางที่เที่ยงตรง ห้าเวลาละหมาดที่เราได้อ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์พี่น้องครับนั่นก็คือหนึ่งในดุอา ที่พระองค์ให้เราได้วิงวอนขอต่อพระองค์ให้เราได้ยืนหยัด อยู่บนความถูกต้อง อยู่บนสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศ ในการทำฮัจญ์ครั้งสุดท้ายและเป็นครั้งเดียวหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สิ้นชีวิต ในบรรดาจำนวนบรรดาซอฮาบะห์นับเรือนแสน ที่ได้ร่วมทำฮัจญ์กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในทุ่งอาราฟะห์ในวันศุกร์ ในวันนั้นโองการกุรอานได้ถูกประทานลงมาในสุเราะห์มาอิดะห์โองการที่3บอกว่าอันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามดีนา อัลลอฮฺตะอาลาได้ ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศกับประชาชาติของท่านบอกว่า วันนี้ ฉันได้ทำให้มันสมบูรณ์แล้วสำหรับพวกท่านทั้งหลาย นั่นคือศาสนาของพวกท่าน และฉันก็ได้ทำให้ความโปรดปรานของฉันนั้นสมบูรณ์แบบแล้ว และฉันก็พึงพอใจ ที่จะให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาของพวกท่าน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เราทุกคนรับรู้ ไม่มีสิ่งใดที่จะสมบูรณ์แบบแล้วนอกจากอิสลามเท่านั้น แต่เมื่อความสมบูรณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ก็ย่อมมีกลุ่มชน ย่อมมีสิ่งอื่นที่จะมาทำลายมัน มีสิ่งอื่นแวดล้อมอื่นที่พยายามที่จะบิดเบือนหลักการของศาสนา จนบางครั้งทำให้เราคล้อยตาม ฉะนั้นความยำเกรงเท่านั้นการยึดมั่นอยู่บนหลักสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น ที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความวุ่นวาย ท่ามกลางความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในสังคมของเราในยุคปัจจุบันท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ลายะกุรรันนะกะตะกัลบุลลซีนะกะฟะรูฟินบิลาด อัลลอฮ์บอกว่าอย่างไรครับ อย่าได้ให้การเคลื่อนไหวของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในเมืองหลวงนั้นเกิดขึ้นกับเจ้าเป็นอันขาด นั่นหมายถึงว่า เราอย่าได้มองความสุขสบาย ท่ามกลางความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้ศรัทธา เป็นผู้อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าได้น้อยใจกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับเขา เขาจะได้รับอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับ แต่รางวัลของเรานั้นคือสวนสวรรค์ที่อัลลอฮฺเตรียมไว้ให้ เราอย่าได้รู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงแม้เขาจะได้รับความสุขได้รับความหรูหราชีวิต อันเป็นสุขอะไรก็แล้วแต่ในดุนยานี้ เพราะโองการนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานมาให้ เตือนสติแก่บรรดาผู้ศรัทธา ที่มีอยู่ครั้งหนึ่งบรรดาผู้ศรัทธานั้นเกิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นอีมานต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ยืนหยัดอยู่บนหนทางที่ถูกต้องแต่ทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงถูกทดสอบมีความอดอยากมีความเดือดร้อนแต่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้รับความดีงามในดุนยาอย่างมากมาย อัลลอฮ์ก็เลยประทานโองการนี้ออกมาว่าอย่าได้ให้การใช้ชีวิต ของคนกาเฟร ของคนที่เขาบิดเบือนหลักการศาสนาของพวกยิวของพวกนาซารอมีผลต่อการใช้ชีวิตของพวกเรา เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาบอกต่อว่ามาตาอุนกอลีลุนซุมมะวาฮุมญะฮันนัมวะบิซันมิฮาด อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับแท้จริงแล้วมันเป็นเครื่องอำนวยประโยชน์อำนวยความสะดวกอันน้อยนิดเท่านั้น และสิ่งที่อยู่ณที่พวกเขาเหล่านั้นคือนรกญะฮันนัม มันเป็นที่พำนักอันเลวร้ายที่สุด ฉะนั้นพี่น้องครับมีมุสลิมไม่น้อย ที่อยู่ในสังคมของเราที่เรากลับไปมองพวกเขาเหล่านั้นเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต ลูกหลานของเราไม่น้อย ที่ไปมองดารา มองไอดอลของเขา เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นหันเหออกจากหลักการศาสนาอิสลาม หันเหออกจากสิ่งที่มันอยู่ในกรอบของศาสนา ลูกหลานของเราไม่น้อยที่ไปแต่งตัวเลียนแบบ คนที่เป็นซุปเปอร์สตาร์คนที่เป็นไอดอลของเขา สิ่งเหล่านี้คือความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ยับยั้งมันได้นอกจากเราจะต้องปลูกฝังอันอีมาน อันอิสลามในตัวของพวกเขา เหล่านั้น เราไม่สามารถที่จะอยู่กับพวกเขาได้24ชั่วโมง แต่อีมานอันอิสลามที่ถูกต้องที่เราปลูกฝังให้กับลูกหลานของเราพี่น้องครับมันจะอยู่กับเขาตลอดไป ในวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับหลักการศาสนาอย่างถูกต้อง เราไม่ได้ปลูกฝังอันอิสลามต้นแบบอิสลามที่บริสุทธิ์ให้กับพวกเขา วันหนึ่งเขาก็จะเป็นบุคคลที่จะขึ้นมาต่อต้านหลักการศาสนา วันหนึ่งเขาจะบอกว่า อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ล้าหลัง วันหนึ่งเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะแต่งตัว อะไรก็ได้ ตามที่เขาปรารถนา เขาจะไม่ละหมาดก็ได้ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้ ท่ามกลางความชั่วร้าย ความชั่วที่คิดว่ามันถูก สิ่งที่ถูกคิดว่ามันผิด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันและในสังคมของเราที่กำลังเกิดขึ้น หะดีษบทหนึ่งพี่น้องกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงว่า บุคคลหนึ่งที่เขาลำลึกอัลลอฮ์ลำลึกต่ออัลลอฮ์บุคคลหนึ่งที่เขาทำความดีท่ามกลางความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้น บุคคลหนึ่งที่เขายืนหยัดบนสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่ามกลางบุคคลที่เขาบิดเบือนและทำบิดอะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านอิบนุฮิบบาน ได้บอกในหัวข้อในหะดีษบทนี้บอกว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะตอบแทนบุคคลหนึ่งที่ เขานั้นยืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนาในยุคสุดท้ายที่มันเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เท่ากับบุคคลหนึ่งเท่ากับซอฮาบะห์50ท่านที่ทำความดี คนคนหนึ่งที่ทำความดีท่ามกลางความชั่วร้าย ท่ามกลางความหายนะที่เกิดขึ้นบททดสอบต่างๆมากมายที่บรรดาผู้คนทั้งหลายนั้น ต่างกัน พากันละทิ้งหลักการศาสนา กระทำสิ่งที่บิดเบือนต่อหลักการศาสนาใครก็แล้วแต่ที่ยืนหยัดในช่วงเวลานั้นปฏิบัติความดีในช่วงเวลานั้นเขาจะได้รางวัลเทียบเท่ากับบรรดาซอฮาบะห์ที่ทำความดีถึง50คน หะดีษวันนี้ท่านอับดุลลาห์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะมินวะรออิกุมอัยยามัสซับร อัสซับรุฟีฮินนะกะกับดิลอาลัล อัสซับรุฟีฮินนะกะกับดิลอะลันจัมริลิลอามินฟีฮาอาคิรอัจรุนคอมซีนะนบีบอกว่า แท้จริงแล้วจะมีคนยุคหนึ่ง ที่จะมาหลังจากพวกท่านนบีพูดกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าจะมี คนกลุ่มหนึ่งที่จะมาหลังจากพวกท่านซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความอดทนอย่างมากมาย เปรียบเสมือนกับมนุษย์คนหนึ่งคนคนหนึ่งที่จะต้อง หยิบกำถ่านไฟ ไว้กับมือของเขา นะครับหากว่าเขาทำความดีเนี่ยนะครับ เขาจะได้รับรางวัลเท่ากับ คนคนหนึ่งซอฮาบะห์50คนด้วยกัน กอลูยารอซูลุลลอฮ์อัจรุนคอมซีนะมินฮุมเอาคอมซีนะมินนา บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ ไอ้จำนวน50คนเนี่ยที่เราจะได้รับความดีเนี่ยถ้าบุคคลหนึ่งที่เขาทำความดีท่ามกลางความชั่วร้ายยืนหยัดอยู่บนซุนนะห์ของท่านนบีท่ามกลางผู้คนที่บิดเบือนศาสนาเนี่ย หมายถึงว่า50คนในหมู่ของพวกเขาหรือในหมู่ของบรรดาซอฮาบะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคอมซีนะมินกุม หมายถึงว่าในยุคสุดท้ายที่จะมาถึง ใครก็แล้วแต่ที่ทำความดีและยืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนา เขาจะได้รับความดี เทียบเท่ากับบรรดาซอฮาบะห์50คน พี่น้องครับความดีของซอฮาบะห์เราไม่สามารถที่จะเทียบได้ แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่ยุคหนึ่งมาถึง ยุคที่มันเต็มไปด้วยความชั่วร้ายแล้วเขาอดทน ยืนหยัด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนา เขาจะได้รางวัล เทียบเท่ากับบรรดาซอฮาบะห์ที่ทำความดีถึง50คน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อะไรบ้างล่ะครับสิ่งที่มันเป็นความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นพี่น้องคงจะทราบดี ผู้ชายที่แต่งเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่แต่งเป็นผู้ชาย การสมรสเท่าเทียม เรื่องยาเสพติดเรื่องการขายบริการที่มันเปิดเผย นะครับ วงดนตรีอิสลาม หนังละครที่ฮาลาล มากมายพี่น้องครับที่มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมมุสลิม สื่อต่างๆพยายามเข้ามามีบทบาท ในสังคมมุสลิมมากขึ้น ดาราที่เป็นอิสลาม ลูกหลานเราถูกจับไปแต่งตัวให้คลุมหัวแต่กลับไปแสดงละครที่มันฮาลาล วงดนตรีของอิสลามสามารถที่จะแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็ได้ เราเห็นและเรามีความภาคภูมิใจไหมครับพี่น้อง นี่คือหลักการของศาสนาที่ถูกนำไปบิดเบือนต่อหน้า สังคมที่เขา มีการยอมรับอย่างมากมาย ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือสิ่งที่มันอันตรายที่สุดที่เกิดขึ้นและมันก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกต่อไป ฉะนั้น เราจะป้องกันลูกหลานของเราอย่างไร จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเหล่านั้นเชิดชู ชมเชย ว่าลูกหลานของเรานั้นมีหน้ามีตาในสังคมลูกหลานของเรานั้น ได้ออกทีวี มียอดไลค์ในอินเทอร์เน็ตสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ท่านพี่น้องครับ ช่วยกันตักเตือนช่วยกันบอกไม่มีสิ่งใดที่จะยับยั้งพวกเขาได้ นอกจากเราจะต้องปลูกฝังอิสลามที่บริสุทธิ์ให้กับพวกเขาเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่กำลังเคลือบคลานเข้ามาในหมู่บ้านของเราในชุมชนของเราและสภาพแวดล้อมของมุสลิมก็จะถูกทำลายไปทีละนิดทีละนิด ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ฉะนั้น มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอะไรครับว่า บะดานอิสลามกอรีบันวะซะยะอูดุกอรีบา อิสลามนั้นเริ่มต้นเปรียบเสมือนกับคนแปลกหน้าและมันก็จะกลับไปเปรียบเสมือนกับคนแปลกหน้า อิสลามในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เริ่มต้นท่ามกลางความชั่วร้ายยุคญาฮิลียะห์ที่พวกเขาเหล่านั้นกระทำอย่างป่าเถื่อน เริ่มด้วยกับความแปลกหน้าและเช่นเดียวกันพี่น้องครับอิสลามก็จะกลับไปในสภาพนั้นเหมือนกัน ความโง่เขลาผู้คน ต่างก็พาทิ้งและทิ้งหลักการของศาสนาและบิดเบือนหลักการศาสนา สิ่งที่มันฮารอมต้องห้ามกลับกลายเป็นเรื่องฮาลาล สิ่งที่มันฮาลาล กลับกลายเป็นเรื่องต้องห้าม และมากเสียเหลือเกินที่เรามองว่าของฮารอมนั้นเป็นของฮาลาลไปหมดแล้ว ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่ากะมาบะดาฟะตูบาลิลกุรบา มันเป็นความดีเสียเหลือเกินสำหรับคนแปลกหน้า อะไรคือคนแปลกหน้าพี่น้องครับ อะไรคือคนแปลกหน้า มัลกุรบา บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไอ้คำว่าคนแปลกหน้าตรงนี้ หมายถึงบุคคลประเภทไหนเป็นคนแบบไหนนบีก็กล่าวว่าอัลลซีนะยุสลิฮูนะอิซาฟัสดันนาสุ คนที่เขาทำดี ท่ามกลางมนุษย์ที่พากันทำความชั่ว คนแปลกหน้าหมายถึงว่าคนที่เขาพยายามเป็นคนดี ท่ามกลางหมู่ชนที่กำลังทำชั่ว พฤติกรรมชั่วสร้างความชั่วเกิดขึ้นในสังคม และมีคำพูดอีกว่าฮุมุลลซีนะยุสลิฮูนะอัมมา ฮุมุลลซีนะยุสลิฮูนะอัมฮุมุลลซีนะยุสลิฮูนะมาอัฟซดันนาสุมินซุนนะตี คนที่เขาพยายามกระทำในสิ่งที่เป็นความดียืนหยัดอยู่บนหลักการของศาสนาปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่ามกลางผู้คนกระทำบิดอะห์กัน ท่ามกลางผู้คนบิดเบือน รูปแบบ ต่างๆมากมายให้มันเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของสังคมและตัวของเขาเอง ท่านพี่น้องครับ และมันยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ตูบาลิลกุรบา นะครับ มันเป็นความดีเสียเหลือเกินกับบุคคลที่เขาเป็นคนแปลกหน้า และบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามเช่นเดิมว่า แล้วคนแปลกหน้าแบบเนี้ยมันคือบุคคลประเภทไหน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นาซุนซอลิฮูนะกอลีลุนฟีนาซินซาอินกะซีร คนที่ทำดีนั้นมีน้อยกว่าคนที่ทำชั่ว เราจะเห็นนะครับในสังคม คนดีนั้นมีน้อย คนชั่วนั้นมีมาก ไม่ยะซีฮิม อักซารุมิมมัน ยุตีอุฮุม คนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั้น มีเยอะกว่าคนที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับถ้าเราได้ฟังหะดีษ ด้วยกับหัวใจที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พี่น้องสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันได้แล้ว ว่าหะดีษบทนี้คำพูดของท่านนบีบทนี้ ท่านนบีพูดไปตั้งนานแล้ว และในยุคนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว คนดีมีน้อย คนชั่วมีเยอะ คนดื้อมีเยอะ คนเชื่อฟังมีน้อย แน่นอนพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบาดิรูบิลอามาลี ฟิตะตัน กะกิตะอิลไลลิลมุซลิม ยุสบิฮุรรจุลุมุมินันวะยุมซีกาฟิรอ เอายุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรอยะบีอุดีนะฮูบิอารดินมินัดดุนยา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับ บอกว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจงพยายามเร่งรีบ ที่จะ กระทำสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดี ก่อนที่ความวุ่นวายและบททดสอบจะมาถึง หรือความยากลำบากในยุคยุคหนึ่งที่จะมาถึง ซึ่งมันเปรียบเสมือนกับค่ำคืนที่มืดมิด มันไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้ จะมีอยู่ยุคหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะแยกแยะสิ่งเหล่านี้ได้นอกจากคนที่เขา ยืนหยัดอยู่บนหลักสุนนะห์ กิตาบุลลอฮ์และสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้เท่านั้นนบีบอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนเช้าก็เป็นผู้ศรัทธา แต่พอตกเย็นเขาเป็นคนปฏิเสธ ผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนเย็นเขาเป็นผู้ศรัทธา แต่พอมาตอนเช้าเขากลับกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ ยะบีอุดีนะฮูบิอารดินมินัดดุนยา เขาได้ขาย ศาสนาของเขาแลกกับดุนยา ประโยคท้ายสำคัญมากพี่น้องครับ เขาขายศาสนาของพระองค์ เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข เสพสุข หรืออารมณ์ของเขาที่เขาต้องการ ขายลูกของเขา ให้ได้มาซึ่งตำแหน่งเกียรติทรัพย์สิน ความสุขที่เขาปรารถนาเท่านั้น ในยุคนี้มันเกิดขึ้นแล้วท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ เราจะเห็นละครมากมาย ที่มีลูกหลานของเราไปแสดง มีวงดนตรีของอิสลามมากมาย มี ดีเจที่เป็นมุสลิมะห์มากมาย มีมุสลิมะห์ของเรา สตรีที่คลุมฮิญาบ ไลฟ์สด เพื่อโชว์สัดส่วนของตัวเอง เรียกยอดไลค์ เรียก เพื่อต้องการที่จะให้เขานั้นโด่งดังในโลกโซเชียลให้ได้มาซึ่ง เงินเล็กๆน้อยๆพี่น้องเล่น YouTube พี่น้องเล่น TikTok พี่น้องเล่น โซเชียลต่างๆพี่น้องก็จะเห็น นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด ตระหนักให้เราทั้งหลายนั้น พยายาม ตักเตือน คนในบ้านของเราให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยครอบครัวของเรา อย่าได้ให้คนหนึ่งคนใด ขายศาสนาของเขา เพื่อแลกกับความสุข แลกกับเงินเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งว่า เขากลับไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่หัวใจของเขาไม่มีอัลลอฮ์อยู่เลย ไม่มีอะไรพี่น้องครับที่มันจะเสียหาย ไม่มีอะไรที่มันจะหายนะมากก็ตับคนคนหนึ่งที่เขากลับไปพบกับอัลลอฮ์แล้วหัวใจของเขา ไม่มีอัลลอฮ์อยู่เลย เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ แต่อย่างน้อย เราก็ได้ตักเตือนได้บอกกัน ในสิ่งที่เป็น บทความสำคัญ เพื่อต้องการที่จะปกป้องลูกหลานของเราไม่ให้เป็นบุคคลหนึ่งที่เขาเหล่านั้น ขายศาสนา ขายตัวเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งเกียรติอันเล็กๆน้อยๆนะครับแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับถูกถามจากซอฮาบะห์บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์กุลลีฟิลอิสลามีกอลันลาอัสอัลุอันฮุอะฮะดันบะดะกะ ซอฮาบะห์ถามท่านนบีบอกว่า นบี จงบอกกับฉันสักอย่างหนึ่งในอิสลามเนี่ย และฉันก็จะไม่ถามใครอีกนบีก็บอกว่าอามันตุบิลละห์ ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุมมัสตะกิมและให้ยืนหยัด เมื่อเราอีมานแล้ว สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นรอดพ้นจากความวุ่นวายและบททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมคือ ซุมมัสตะกิม คือการยืนหยัดอย่างแน่วแน่ ยืนหยัด กับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวัสบิรนัฟซะกะมะอัลลซีนยะดะอูนะร็อบบะฮุมบิลกอดาติวัลอาชี ยุรีดูนะวะจฮะ วะลาตะดุอัยนากะอันฮุมตุรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยาวะลาตุติอมันอักฟันนากัลบะฮุอันซิกรินา วัตตะบะอะฮวาวะกานะอัมรุฮูฟุรุตา โองการนี้สำคัญมากพี่น้องครับ อัลลอฮ์บอกว่าจงอดทน ต่อตัวของเจ้า และจงอยู่ร่วมกับบรรดาคนที่วิงวอนต่ออัลลอฮ์ทั้งยามเช้าและก็ยามเย็น โดยที่พวกเขาเหล่านั้นปรารถนา ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ วะลาตะดุอัยนากะ อันฮุมตุรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยา อย่าได้ให้สายตาของพวกเจ้านั้น หันเหออกจากพวกเขา คืออย่ามอง สิ่งที่มันทำให้เราหันเหออกจากหลักการของศาสนาเห็นคนนั้นได้อย่างนั้นเห็นคนนี้ได้อย่างนี้เห็นคนนั้นทำได้เห็นพวกเขาเยอะกว่าเราตามเขาได้ไหม อย่าได้ให้สายตาของเรานั้น มองในสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งนำไปสู่ สิ่งที่มันหลงผิด นะครับเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาอยู่นั้นมันเป็นความรื่นเริงของดุนยาเท่านั้นเป็นชีวิตของโลกนี้เท่านั้น และก็อย่าได้เชื่อฟัง กับบุคคลที่ทำให้หัวใจของเรานั้น หันเหออกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าได้อยู่ร่วมกับบุคคลคนใดก็แล้วแต่ที่เขาพยายามทำให้เราออกห่างจากอัลลอฮฺ ถึงแม้ว่าเราจะต้องอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าเราจะต้องถูกคนอื่นดูถูกอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับ นี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้อยู่ร่วม กับบุคคลที่ทำให้เรานั้นออกห่างจากอัลลอฮฺ ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺและเมื่อใดก็ตามที่เราอยู่ร่วมกับพวกเขาเหล่านั้น มันก็จะทำให้เราปฏิบัติตามอารมณ์ของเรา และแน่นอนสุดท้ายมันก็พังพินาศทั้งสิ้น ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ยืนหยัดต่อหลักการของศาสนาร็อบบะนาลาตุซิกุลูบะนาบะดะอิดฮะดัยตะนาวะฮับลานามินลดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตันวะฮาบโอ้พระผู้เป็นเจ้าของเรา ได้โปรดอย่าให้หัวใจของเรานั้นเอ็นเอียงออกจากความจริง ออกจากซุนนะห์ออกจากรูปแบบศาสนาที่ถูกต้องหลังจากที่พระองค์นั้นได้มอบอิสลามให้แก่เราแล้ว หลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้แนะนำเราแล้วได้ชี้แนะเราแล้ว อย่าได้ให้หัวใจของเรานั้นเอ็นเอียงไปสู่สิ่งที่มันผิดต่อหลักการศาสนา นะครับแล้วก็ได้โปรดให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความเอ็นดูเมตตา ให้แก่เราด้วยเถิดแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผู้ทรงประทานอย่างมากมาย